เสร็จแล้วค่ะ
น่ารักอ่ะ ฮะ น่ารักน่ารักสวยเลย
น่า รัก เสร็จแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ ก็มีเลอะๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละใช่ไหมคะ
ดีที่สุดตั้งแต่ทำมา
เราจะไปที่ Planet Trekker นะคะ เป็น Kids Club ของที่นี่
จากห้องอาหารก็ลงบันไดมาใช่ไหมหนึ่งชั้น
ลงบันไดมาเลยข้างล่าง ก่อนเข้ามีการวัดไข้ล้างมือ่ด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ใครไม่มีแมสเขาก็จะมีให้นะคะ
ใช 36.2 ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยเขาแต่งน่ารักดูดิเป็นเรือโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ให้ร้อยสีเหรอ
ใช่
มันมีให้ระบายสีหมาอันนี้ด้วยค่ะ
ไม่แต่เดี๋ยวเขาบอกว่ากิจกรรมเช้านี้เขาจะมีทำ snow globe
นี่ดูสิคะ อันนี้ดู
นี่
ไม่แต่ที่ระบายสีมันอลังการกว่าที่อื่นนะดูดิ
มันดูน่ารัก
นี่ดูสิคะมี
มันมีเป็นนกออกจากไข่
นี่หมาพันธุ์นี้ด้วยหมาพันธุ์
คนละหมาอันนี้ยอร์กเชียร์ไง
อ๋อแต่หนูระบายแล้วเล่นทีละจิ๋วอะ
ทำ โอเคค่ะ กิจกรรมของวันนี้นะคะ ช่วงเช้าเขาจะมีทำ snow globe เนี่ยก็คือว่าทำจากขวดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เขาก็เอาตัวตุ๊กตาอย่างโพนี่อย่างเงี้ยใส่เข้าไป
อื ม
นี่ออกมาจะเป็นแบบนี้คือมันจะมีใส่วิงวิงข้างในเห็นไหมเหมือนแบบ snow globe ทั่วไปอ่ะ อย่างเงี้ยเอียงแล้วมันก็จะมี ซึ่งอันเนี้ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่390 บาทนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาให้เลือก
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าช่วงบ่ายก็จะมีเป็น paint ถุงผ้า
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็แบบลดโลกร้อนเนาะเราไปไหนก็แทบจะไม่ได้ถุงแล้ว
ลดโลกร้อนจะได้พกไป โอเคค่ะ
ชอบเลยนะคะ อ่า แล้วน้องพิมจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าใส่อันนี้ไปแล้วจะเป็นแบบนี้
โอ้แต่อันสีฟ้าไม่ค่อยสวยเลยมันต้องอันสีออกชมพูชมพู
อันนี้อุ้ย
ใหญ่มาก
ใส่ได้เลยค่ะ
อุ้ยนี่มันอยู่ข้างบนเยอะเหมือนกัน
หน้าตาจะเป็นยังไง
ต่อไปก็จะใส่กิสลีนนะคะ
อ่า กิสลีนนะคะเหมือนเป็นออยอะค่ะ
เหมือนให้น้ำมันข้นขึ้น่อ่ะ
ใช
อืม
โอเค
สามารถแอดเป็นแบบ รอแป๊บหนึ่งห้ามจับนะคะนี้ ไปอันนี้สวยขึ้นเวลามันเข้ากับสีฟ้าเวลาเทแล้วก็บิดเหมือนปิดฝาค่ะเหมือนปิดฝาขวดแยมฝาอะไรแบบนี้
เฮ้ยน้ำมันจะร้อน
ปิดได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพอน้ำออกมาเรื่อยๆเราค่อยเช็ด โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ฮะ น่ารักน่ารักสวยเลย
น่ารัก
ดีดีดี
ใช่ค่ะลายผู้ชายก็มีนะคะ พวกคอนสไปเดอร์แมนอะไรพวกเนี้ยฮักอะไรแบบเนี้ยน้องผู้ชายก็อีกธีมนึงแต่ว่าน้องผู้ชายก็ไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่ snow globe ใช่แต่เราก็มี
อ๋อถ้าเป็นเด็กผู้ชายมาจะได้ ไม่ค่อยทำอะไรแบบ นี้
standby ไว้เหมือนกัน
น่ารักมากเลยค่ะ
เซเลอร์มูนนะเซเลอร์มูน
ไม่เอาค่ะ
เป็นแม่แม่จะเลือกเซเลอร์มูน อันนี้ก็น่ารักนะ
มินเนี่ยนอ่ะมินเนี่ยนแปลว่าง่าย
มันเป็นดาวไอ้พระจันทร์อะ
มันละเอียดไปครับ
หรอ
แปลว่ามินเนี่ยนน่ะง่ายเห็นไหม
เด็กจิ๋วอยากตีนกค่ะ
อ๋อนกได้เขาจะนก
อ่าค่ะ
อ่ะอุ้มไปดีๆลูกอุ้มไปดีๆ
ตาแตกค่ะ
มีตัวเดียวด้วยนก
นี่นะคะ
นี่ครับตัวอย่างให้ดูจิ๋วนี่
โห
ไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยอยากเลยค่ะ
ทำให้ได้อย่างน้อยแบบนี้นะคะ
คนเดียวได้ไม่ได้มีกิจกรรม grouping แล้วพวกแบบของเราก็ อะไรแบบนี้
เป็นกระปุกออมสินด้วยค่ะเพิ่งเห็น
ตลกอ่ะแล้วเขาก็แบบ
เออ
หยอดเข้าไปแล้วพอจะเอาออกมามันก็ต้อง
ทุบค่ะทุบ
ไม่เอาอ่ะงั้นเด็กจิ๋วไม่ใส่เงินหรอกค่ะเด็กจิ๋วเสียดาย
ทุบทุบ
ก็ถ้าเกิดว่ามาทำกิจกรรมที่ Kids Club นี้นะคะ บางอย่างที่เป็นของที่อย่างเงี้ยเราเอากลับบ้านได้อะก็จะมีเสียค่าใช้จ่ายอย่างเช่นว่าตัวปูนปลาสเตอร์ระบายสีเนี้ย250แล้วก็ผืนผ้าเมื่อกี้ที่ให้ดูก็350แล้วก็จะมีอื่นๆอีกมากมายแล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่แบบว่าทำแล้วไม่ต้องเสียตังค์ก็มีก็คือว่าเช่นระบายสีที่เป็นกระดาษหรือว่าทำกิจกรรมจากแบบของวัสดุรีไซเคิลหรืออะไรพี่เขาสอนเนี่ยอันนั้นก็อาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายก็ต้องดูเป็นรายการรายการไปเนาะ
ค่ะเกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลือฐานนะคะ
โอ้โหเป็นผลงานที่ดีที่สุดแต่
เคยทำมา
หนูไปทาที่โรงแรมมานะ
เด็กจิ๋วไม่รู้ว่าจะเอาฐานเป็นสี
นี่ทาโรงแรม เมื่อก่อนเล็กกว่านี้ไงตอนนี้โตแล้ว
ใช่
หรือจะ
เอาฐานสีอะไร
ตอนนี้ตั้งใจเป็นพิเศษ
ฐานสีขาวนั่นแหละแม่ว่าของเสนอ
ฐานสีเขียวอะ
ไม่เอาต้องสีเข้มหน่อยทำว่าสีแดงไปเลย
สีแดงเหรอ
อืม
อีสีน้ำตาล
สีน้ำตาลมีไหม
ตามใจ
สีน้ำตาลมันต้องเอาสีอะไรผสมสีอะไรลูก
คะถามพี่
ส้มดำก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอยากได้น้ำตาลช็อกโกแลตก็ใส่ขาวหลังจากมันเป็นน้ำตาลแล้ว ลอง
อ่ะ
ลอง
ดูค่ะ
ลอง
ดูค่ะ
ลองป้ายมาก็ได้ค่ะตรงไหน
นี่ไงดำหนูมีแล้ว
ที่หนูอยากมีน้ำตาลค่ะ
หนู
ตรง
ฐาน
ลองผสมดูก่อน
ฐานค่ะจะเอาตรงฐาน
อ๋อ งั้นหนูผสมส้มก่อน
ทาดาเสร็จแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ ก็มีเลอะๆนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละใช่ไหมคะ
ดีที่สุดตั้งแต่ทำมา
เอ้ยโอเค
ค่ะ
เรียบร้อย บ่ายก็มีทำถุง แล้วก็ทำนี้เสร็จแล้วบอกเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำเราไม่ทำถุงแล้วพี่ก็เลยเซอร์ไพรส์ ชอบไหม BTS Army นี่ V
อืมขอบคุณมาก
ที่หนูชอบ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยิ้มตาปิดเลย
อะไรครับ BTS คืออะไร
ไอ้รถไฟฟ้าไง
ไม่ใช่
มีบัตรไหมอะ BTS น่ะเอาบัตรให้พี่ไปด้วยไหมเอากระเป๋าไปแล้วเอาบัตรด้วยไหมบัตร BTS
บัตรอะไรคะอ๋อบัตรรถไฟฟ้า อ่ะสะพาย
จะใช้ตลอดเลยค่ะ
จะใช้ตลอดเลยหิ้วไปโรงเรียนด้วย
ซักง่ายนะคะเป็นสีมาแนนไม่ออกค่ะ
ไม่ออกใช่ไหมคะ อ๋อ อ่ะเสร็จแล้วก็ได้ของมาหนึ่งกระเป๋านะคะ
ที่ชอบสุดคือ
กระเป๋าค่ะ
ชอบสุดคือกระเป๋าที่พี่ทำให้โอเค
กระเป๋าพี่เจนนี่ใช่ไหม
โอเคกิจกรรมเยอะมากที่นี่
กิจกรรมเยอะมากก็ถ้าใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาที่ Planet Trekker นะคะ
ค่ะ
อยู่ชั้นล่างของห้องอาหาร
ค่ะ
Element
จริงๆมันมี playground ข้างนอกด้วยนะนี่ แต่จิ๋วไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ปีนป่ายได้ นี่ปีนป่ายได้ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะคะถ้ามีเพื่อนๆชวนมาพักด้วยนะ
ค่ะ เออ
โอเคค่ะ